โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่น้ำอยู่ที่พี่น้ำพี่ชัดนะคะ ช่องเก้าจีจุงเหมือนเดิมมาแหละ หรือว่าบ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์นะ วันนี้พี่น้ำอยู่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศนะคะ จังหวัดสระแก้ว ฉายเดี่ยวฉายเดี่ยววันนี้เรามากับตากล้อง วันนี้พี่ชัดไม่อยู่ พี่ชัดไม่มานะคะ พี่ชัดไม่มาด้วย พี่น้ำคนฉายเดี่ยวเดี๋ยวจะพาไปดูราคาผ้าม่าน ที่ผ้าม่านของปีหกสี่ที่ส่งถูกที่สุดแล้วในตลาดโรงเกลือนะ เพราะว่าเราเราเคยถ่ายแล้วแหละ ร้านเจเล็กผ้าม่านนะ เคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ามันนานแล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเดตราคานะคะ แล้วก็ดูแบบว่า เราก็ไปดูเทียบเอาราคาแบบว่าที่ราคาส่งจากตลาดโรงเกลือ กับที่ไปขายตามร้านที่ในกรุงเทพทั่วไปราคามันจะแตกต่างกันหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวตามไปดูเพราะตอนนี้อยู่ในรถคือแบบว่า ไม่ได้หนาวเลยนะทุกคนร้อนมาก เราก็เลยต้องเปิดคลิปกันบนรถ เดี๋ยวตามพี่น้ำไปดูร้านเจเล็กผ้าม่านกันค่ะ อัปเดตราคาเนาะปีหกสี่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ โอเคอ่ะโอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะ ร้านเจเล็กผ้าม่านนะคะ ขอไข่สามตลาดกขคงตลาดล่างอ่ะ มาเรามาดูราคา ถามราคาหน่อยเจเล็กถามราคาหน่อยค่ะ เราเคยมาถ่ายแล้วนะ ร้านเจเล็กคนสวยคนเดิมนะคะ แต่ว่านานแล้วไงตอนนี้เรามาอัปเดตราคา อัปเดตราคาให้ดูนิดนึงนะอ่ะเริ่มจากอันไหนดีหน้าต่างเจเล็ก
จ้ะ
หน้าต่างอันนี้เท่าไหร่เอาคู่เท่าไหร่
อันนั้นคู่ละสองร้อยค่ะ
คู่ละสองร้อยแล้วผ้าดีมากนะ
ผ้าสองหน้าจ้ะ
สองหน้า ผ้ามันผ้าเนื้อดีมากนะ มีลายให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะอันนี้ประตูยาวเหรอ
ประตูยาวค่ะ
ประตูยาวอันนี้คู่ละเท่าไหร่ครับหรือครับ
ก็ราคาเท่าเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบราคายังเท่าเดิมนะกับคลิปที่แล้วนะเป็นปีๆแล้วเนาะ
จ้า ปีแล้วมันตอนนี้ราคามันขึ้นด้วยอะราคามาแต่ก็ไม่ได้ขึ้นก็ขายราคาเดิมค่ะ
อ๋อ เจเจเล็กบอกว่าราคาขึ้นด้วยแต่ว่าที่ร้านยังไม่ได้ขึ้นนะขายราคาเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าในกรุงเทพก็พันกว่าบาทเลยนะทุกคน
จ้า
ในกรุงเทพนะพันสองพันห้าเลยนะ อันนี้คืออ๋อสองด้านนะ
สองด้านอันนี้เป็น
เป็นสองด้าน
ไม่มีลาย
อ่ะอันเป็นผ้าสีพื้นๆอ่ะ ไม่มีลายแล้วก็มีลายนะ แล้วมันจะมีแบบว่ามีแบบว่าระบายอ่ะนะมีแบบเนี่ยอ่ะคือทุกคนคือถูกไม่รู้จะถูกยังไงนะสวยมาก แล้วดูสีดีเราสามารถเลือกสีที่ชอบได้เลยสีแบบ สีที่หรูหราคลาสสิกมากนะคะใครจะแต่งบ้านแบบ modern แบบ minimal minimal ก็เลือกเอานะเยอะแยะมากมายอันนี้ราคาเดียวกันเหรอคะ
ราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อแล้วขนาดอ่ะก็ยาวเท่ากันไหม
ก็ยาวเท่ากันกว้างสี่เมตรผืนละสองเมตรสูงสองเมตรสี่สิบคู่นึงก็เป็นสี่เมตร
อืม ผืนละสี่ร้อยจ้ะ นะ อันนี้มีลายอันนี้มีลายเนาะ
จ้ามีลาย
มีหลายลายแล้วก็มีหลายสีด้วยอ้าวแล้วอันนี้คือผ้าอะไรอะมันไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นผ้ากระสอบค่ะ
อ๋อแบบนี้คือผ้ากระสอบนะก็สวยดีนะ
ปักอยู่ในตัวเลยตัวนี้
อ๋ออันนี้คืองานปักใช่ไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
จ้าตัวนี้เป็นงานปักอันนี้มันแพงนิดนึงอันนี้ราคาพันสี่ร้อยต่อชุด
คู่หนึ่ง
จ้าคู่ละพันสี่
คู่ละพันสี่มันจะแพงกว่าเพราะอะไรเพราะมันเป็นงานปัก
จ้า
งานเขาประณีตมากแต่ว่าก็ไม่ได้แพงกว่ากันมากมายนะสวยมาก อ่ะเนี่ยเห็นปะ ลายสวยเนาะ ลายสวยมากอ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ นี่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 ให้ดูอืม คือลายมันอะสวยนะงานเขาประณีตมาก ดูสิ ลายสวยนะเห็นไหม อืม
ที่ตัวนี้เป็นผ้าออกผ้าบาง
อันนี้ก็พันสี่เหมือนกัน
จ้า
คู่ละพันสี่โอ้โห
เนื้อผ้าหนามากเลยค่ะ
นี่ถ้าในกรุงเทพบ้านเราก็นะสองพันห้าได้ไหม ถ้าสมมุติว่าซื้อแบบ แม่ค้าก็ซื้อไปขายกันอะ อันนี้คือเขาเรียกว่า
อันนี้เป็นผ้าบางค่ะใสๆใสสองชั้น
อ่า อ่าใช่ใช่ก็คือแบบว่า อันนี้อีกทีหนึ่งเนาะ
จ้า
กองอ่ะ อันนี้ขายยังไงอ่ะ
ตัวนี้ถ้ามีลูกไม้แบบนี้ก็ราคาคู่นึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
อ๋อถ้ามีลูกไม้คู่ละเจ็ดร้อยห้าสิบ
จ้าแต่ถ้าไม่มีลูกไม้แบบนี้อันนั้นคู่นึงหกร้อย
คู่ละหกร้อยอ๋อคือไม่มีลูกไม้
จ้า จ้า
เป็นเฉยๆอย่างนี้อันนี้คือลูกไม้ใช่ปะ
อันนี้เป็นลูกไม้
อ๋อ โอเค แล้วเจ๊เล็กมีอะไรอีกมีอะไรแนะนำอีกคะ เดี๋ยวเจ๊เล็กพาไปดู
ค่ะ ลูกค้านี่รุ่นใหม่เพิ่งมาแต่ยังไม่ได้โชว์เลย
รุ่นใหม่เหรอสีเหมือนที่หนูเคยซื้อไปเลยเออแต่ว่าอันนี้ผ้ามัน
ไม่ ผ้านี่สองหน้าเป็นเรียบไม่มีลายเพราะช่วงนี้ลูกค้าสวยมากก็ถามหาเป็นแบบไม่มีลายอ่ะ
ผ้ามัน อืม อ่า
เป็นแบบผ้าไม่มีลายบ้างแล้วมันสองหน้าด้วยตัวนี้ดูหน้าไหนก็สวยจ้ะ
อ๋อ มันสองหน้า
จ้าเรียบสวย
อันนี้คือคู่ละเท่าไหร่นี่เจาะรูตาไก่แบบนี้ให้ด้วยนะ
อันนี้ราคาตัวนี้มันแพงกว่าตัวนู้นนิดนึงอันนี้ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทสองความเท่ากันจ้าร้อยหนึ่ง
อ๋อก็แพงกว่ากันร้อยหนึ่งเนาะ คู่ละร้อยอ่ะแพงกว่ากันคู่ละร้อย
จ้าพอนี้เป็นประเภทเบคเอา จ้า
อืมก็คืออันเนี้ยตัวใหม่ล่าสุดของที่ร้าน ใช่ป่ะ
จ้า
ใช่ สวยมากก็มีหลายสีเหมือนกันใช่ป่ะ
มีหลายสีค่ะ
อืมอืมอืม มีหลายสี
มาเหยจะเอาอย่างน้องมาก
อันนี้คือ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม
มันมันเป็นอะไรคือผ้าไหมเหรอ
อันนี้เป็น ผ้าเป็นลิปเหมือนกันแต่ไม่เป็นด้านเดียว
อืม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 
จ้า ด้านหน้ากับด้านหลังมันไม่เหมือนกัน
อ่าสองหน้า
จ้า
มีหลายสีนะทุกคน มันจะออกเงาเงานิดนึงนะ เหมือนกันไหมราคาค่ะ
ราคาเดียวกันตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า
อืม แล้วอย่างเงี้ยเหมือนกันไหม
อันนั้นก็เหมือนกันเจ็ดร้อยห้าค่ะ
อันนี้มีลายนะ
จ้าตัวนี้มีเลย
อันนี้จะเป็นแบบสีเรียบๆแล้วก็มีลายของมัน มีหลายสีอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้ตัวเมื่อกี้นะตัวนี้ที่มาใหม่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะไอ้ตัวเมื่อกี้
ตัวใหม่ อืมสีสวยนะ อืม สีสวยจัง นี่นะทุกคน อันนี้คือเป็นตัวใหม่ของที่ร้านเจ๊เล็กนะ ผ้าสวยมาก
นิ่มและหนาจ้า
อ่า นิ่ม หนาผ้าดีมาก แล้วสีสวยเนอะ สีแบบว่า ดูแพงอ่ะ สีดูคลาสสิกมากเห็นไหมสีสวยมาก
เพราะตัวนี้มันสีแปลกๆกว่าสีที่ลายที่มาด้วย
อ๋อ อืมอืมอืมก็คือยังไม่มีสีในพวกนี้ ตัวใหม่อ่ะ
จ้า
นี่ก็เหมือนกันราคาเดียวกันเนาะ
ราคาเดียวกันค่ะ
อ่า
อันนี้ถ้าลูกค้าจะชอบเป็นหลุยอย่างนี้ก็มีนะนี่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นหลุยค่ะ
หลุย
เย็บได้หลายหลากหลายหลายอย่างแต่นี่มันพอแค่อย่างเดียว
อ๋อ อืม ก็คือแล้วแต่สั่งเลยใช่ไหม
จ้าแล้วแต่สั่ง
แล้วแต่ว่าสั่งจะเอาแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ย อ๋อ ถ้าสั่งแบบนี้คือแล้วแต่ความกว้างความยาวเหรอ
จ้าแล้วแต่ความกว้างอันนี้เขาคิดเป็นเป็นเมตรเมตรละหนึ่งพันบาท
เมตรละพัน
จ้า
อ๋อ
จะเอากี่เมตรก็เย็บ
อ๋อ
ได้ก็มีหลากหลายหลายลายแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลย
หลายลายแล้วก็หลายสีด้วยอ๋อ
จ้าจ้า
อันนี้คิดเป็นเมตรใช่ไหม
จ้าจ้า
เมตรละพันนะคะ ถ้าใครต้องการนะ ใครอยากได้เป็นระบายแบบนี้นะ ระบายด้านบนเนี่ย เมตรละพัน เลือกสีได้ เลือกลายได้เลย แล้วก็สั่งให้ร้านเย็บให้ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าใครต้องการนะ
นี่ค่ะ
ผ้าม่านสั้นอ่ะ ผ้าม่านสั้น อันนี้มี
ประมาณสั้นถ้ามีชายแบบนี้สองผืนสองร้อยห้าสิบบาทคู่ละสองร้อยห้าสิบ
ทุกคน <laughs> มีระบายด้วยคู่ละสองร้อยห้าสิบ
นี่ค่ะมีระบายด้วยจ้า
ถูกมาก สองร้อยห้าสิบ โอ้โห บ้านเรานี่ขายหกเจ็ดร้อยอะมั้ง
นี่ค่ะมีเป็นชายมีเป็น
ใช่ไหม หนูมันเป็นผ้าแบบนี้เนาะ อาจจะแบบพันกว่าบาทนะทุกคน ผ้าสวยมากแล้วก็มีนี่นี่
ผ้าสวยเหมือนกันนั่นแหละแต่จ้าแต่มีเย็บตัวระบายมีเพิ่ม
เขาจะเย็บ นะ อ่า เย็บ เย็บชายให้ด้วยเห็นไหม
จ้า
มันจะแพงกว่าปกติเท่าไหร่คะ ถ้าเย็บชาย
ก็แพงกว่าปกติห้าสิบบาทต่อ้คู่จ้า
โอ ย ห้าสิบบาทเอาแบบนี้ไปเถอะ มีระบายเนี่ยเย็บให้ด้วย
ขนาดพวกนี้แต่กันยูมีไหมไม่มีค่ะขายอะไรบ้าง
สวยมาก
ไม่คู่ละสอง
มีหลายลายนะ ทุกคนเชื่อดิ คือ
ลายนี่ตรงนี้
ปีนี้นะ อันนี้ปีหกสี่นะ
แบบ
จะหมดปีแล้ว
ไม้เป็นแบบเชือกนะพี่
พี่ชัชกับพี่น้ำไม่ได้มาถ่ายร้านเจเล็กตั้งนานแล้วนะคะ
นี่
แล้วก็ตอนเนี้ยเจเล็กบอกว่าผ้าก็แพ งขึ้นอะไรแพงขึ้นแต่ว่าที่ร้านเนี่ยยังขายราคาเดิม ขายราคาเดิมอยู่นะทุกคน คือเจ๊เล็ก บอกเบอร์โทรเลยค่ะเผื่อว่าใครสนใจ
ก็เบอร์โทรเดิมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ
อ่า อีกอีกรอบหนึ่งช้าๆศูนย์แปด
จ้ะ ศูนย์แปด หนึ่งสี่
อ่า
หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่ง
สี่เก้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อสี่เก้าศูนย์
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์หนึ่ง
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะจ้ะ
นะคะ เบอร์โทรเจ๊เล็กอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ด้วยอีกทีนึง โอเค แล้วเจ๊เล็กมีอย่างอื่นอ่ะอุปกรณ์ไง
อุปกรณ์มีรางค่ะ
ราง อันนี้คิดยังไง
อันนี้รางนี่ก็ขายเม็ดนึงร้อยเดียว มีอุปกรณ์มีขาแบบนี้แถมให้ แล้วก็ถ้าใช้ตัวต่อเขามีตัวต่อให้ แล้วมีหัวแถมให้ด้วย
คุณอาต้มปลามวย
นี่ค่ะหัว
ก็คือ อันนี้คือแถมใช่ไหม
ครบชุด จ้า
ขายขายอันนี้เม็ดละ
ขายอันนี้เม็ดละหนึ่งร้อยบาท
เม็ดละ เม็ดละร้อยนะคะ
แต่มีอุปกรณ์อย่างนี้แถมให้
อ่า
จ้า
รางผ้าม่านเม็ดละร้อยทุกคนเลือกสีได้เลย เป็นสีไม้สีอะไรนะ เลือกได้เลย เม็ดละร้อย
มีไม้มีโอ๊กมีเงินค่ะ
อ่า มีไม้ มีสีไม้ สีโอ๊กแล้วก็สีเงินนะคะ
จ้า
แล้วก็มีอุปกรณ์แถมให้ไงเป็น
แถมให้ทุกชุดจ้า
อ่า แถมให้ทุกชุดเลยที่สั่งนะคะ โอเค อ่ะแบบนี้คือธรรมดาเหรอ
ทำอันนั้นธรรมดา
แต่มีชาย
จ้าแต่มีชา
อันนี้คู่ละเท่าไหร่
ถ้าเอาตัวนี้ราคาถูกกว่าตัวนี้สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ คู่ละสองร้อยยี่สิบ
คู่ละ อาเต
อันนี้อันนี้แบบบาง
นี่แบบบางวันนี้คู่หนึ่งร้อยเดียวสองผืนร้อย
คู่ละ อ๋อ อันนี้คือธรรมดาสุดแล้ว
จ้า
ธรรมดาสุดแล้วก็บางด้วย
จ้า
ผืนละห้าสิบบาททุกคนอันนี้คู่ละร้อยนะ
ผืนละห้าสิบบาท
คู่ละร้อย ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาเดียวกัน
อันนี้ราคาร้อยห้าสิบบาทแพงกว่ากันนิดนึง
อ๋อ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ไอ้ผ้าก็หนาดีหน่อยนึงแต่ไม่ได้กันแอร์กันแดดจ้า
อ่าผ้าหนา อืม อันนี้จะไม่มี ยู วี
จ้า
<laughs> ไม่มี ยู วี คู่ละร้อยห้าสิบ อันนี้คู่ละร้อย ถูกมากแม่ ใครอยากได้ก็สนใจเลยนะ สนใจโทรติดต่อเจ๊เล็กได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ด้วยเลยเบอร์นี้ ร้านเจ๊เล็กไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ ร้านเจ๊เล็กอยู่โรงเกลืออรัญญสะเอ้ยอรัญญประเทศนะคะสระแก้ว เจ๊เล็กขอไข่สาม
คอไข่สามหันไปสอง
หันไปสอง
จ้า เขาเรียกว่าสองสาม
สองขอไข่
จ้าคอไข่สองสาม
ขอไข่สองสาม
ห้องที่แปดค่ะ
อ่า ขอไข่สองสาม ห้องที่แปด ร้านเจ๊เล็กผ้าม่าน เบอร์โทรจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ จะบอกอยู่ในคลิปเลย คนขายจะบอกอยู่ในคลิป
เกียเดียว สิบเอ็ด
อ่า ไปสิบเอ็ดนาทีละ เจ๊เล็กมีอะไรอีกไหมหมดหรือยังคะ
ก็
นี่นี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อันนี้เป็นสายรัด
อ่า
อันนี้ถ้าสั่งตัดก็แถมสายรัดให้อยู่ในตัวเลยจ้าอยู่ในชุดเลย
อ๋อ ไอสายรัดผ้าม่านถ้าสั่งเจ๊เล็กตัดก็คือจะแถมอยู่ในชุด
จ้า
นะคะ แล้วไอ้ที่เป็นห้อยๆไงอย่างเงี้ย
เป็นห้อยนั้นนั้นต้องซื้อค่ะ ลูกต้มจ้า
มาดูมาดู ลูกตุ้มเขาเรียกลูกตุ้ม
ได้เลยจ้า
ลูกตุ้มอันนี้นะมันก็จะเลือกสีได้เหมือนกันนะทุกคน
เลือกสีได้ตามเป็นสีของผ้าม่าน
นะ อันนี้ต้องซื้อต่างหากนะ
อันนี้ต้องซื้อ
<laughs> อันนี้เจ๊เล็กไม่ได้แถมนะคะ เนี่ย ก็คือเป็นตัวรัดอ่ะ เขาเรียกว่าเนี่ยสมมุติว่าผ้าม่านเราอยู่อย่างนี้ใช่ปะ เราก็สายมาคล้องไง เป็นสายรัดอะนะสายรัดผ้าม่านอ่ะ อ่าเนี่ยจะเลือกสีได้เลยสีมันจะมีครบแหละครบตามผ้าม่านนะเลือกสีเลือกสายเอย เลือกสีแล้วก็เลือกอะไรได้เลยอ่ะ นะ สายรัดผ้าม่านตัวนี้เป็นลูกตุ้มต้องซื้อนะแต่อีกอันนึงอ่ะ
แต่แบบนี้ถ้าเวลาลูกค้าสั่งผ้าม่านถ้า ถ้าลูกค้าสั่งผ้าม่านสีอะไรก็เย็บเป็นแบบนี้แถมให้
อ่าน่ารักมากเลย
จ้าตัวนี้มันไม่ได้ขายก็แถมให้อยู่ในชุดเลยจ้า
อืมถ้าใครสั่งตัดนะเจ๊เล็กจะมีแถมตัวนี้เลยนะเป็นสายคล้องผ้าม่านแบบนี้นะคะ
จ้า จ้า
อ่า ก็เข้ากับผ้าม่านแหละสีเดียวกันน่ะ
จ้าชุดตัดชุดไหนก็เดียวกันแล้วมีบริการพิเศษด้วย
อืม
ร้านเจเล็กเวลาทำเสร็จเจเล็กก็เจเล็กก็รีดให้ด้วย
อ่าบริการเสร็จสรรพรีดฟรี
จ้ารีดฟรีเลยค่ะจ้าไม่ได้คิดตังค์
<laughs> อ่า เจ๊เล็กรีดฟรีด้วยนะ ก็คือกว่าจะออกจากร้านก็คือสวยงามไปเลย
<laughs>
<laughs> ก็คือแบบสวยพิ้งเหมือนร้านเสริมสวยอ่ะเข้าร้านเสริมสวยก็คือออกไปจำไม่ได้เลย รีดให้เสร็จสรรพนะบริการนะคะ ออกจากร้านนี่คือรีดให้เสร็จสรรพ เจ๊เล็กอย่างเงี้ยคู่เท่าไหร่อะคะ ลูกตุ้มอะ
แบบนี้ก็ราคาคงเหมือนเดิมร้อยห้าสิบบาทชุดหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าอันเล็กนู้นชุดละห้าสิบบาท
อันเล็กคู่ละห้าสิบ
จ้า
อันใหญ่ร้อยห้าสิบ
จ้า
อ่า ก็เลือกไซส์นะอันอันเล็กก็คือเหมาะกับผ้าม่านหน้าต่าง
กับหน้าต่างค่ะ
ใช่ อันใหญ่ก็คือผ้าม่านประตูม่านยาว
จ้า
โอเค ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะร้านเจเล็กก็มีให้เลือกมากมายแล้วของยังเข้าเหมือนเดิมอ่ะเข้าลายมีลายใหม่แนะนำด้วยเมื่อกี้ก็สวยมาก แล้วก็มีอะไรก็โทรสอบถามเจเล็กเบอร์ตรงของเจเล็กได้เลยหรือว่า ไอ ดี ไลน์เบอร์เมื่อกี้ที่เจเล็กให้ไว้นะคะ พี่น้ำพามาอัปเดตราคาผ้าม่านให้แล้วนะ มีคนสอบถามมาเยอะมากว่าพี่น้ำขายผ้าม่านไหมอะไรเงี้ยพี่น้ำไม่ได้ขายแต่มา ถ่ายให้ดู ขอร้านเจ้าของร้านอยู่นี่เจ๊เล็ก เขาอยู่ <laughs> เขาอยู่ตลาดโรงเกลืออรัญ จังหวัดสระแก้วนะคะ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามเจเล็กเลย เบอร์ตรงของเจเล็กแล้วก็ ไอ ดี ไลน์พร้อม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ พี่น้ำมาอัปเดตราคาให้ดูเฉยๆแล้วก็ถ้าใครอยากดูอยากอะไรอย่างเงี้ยที่ตลาดโรงเกลือเดี๋ยววันไหนวันวันไหนมีโอกาสเดี๋ยวพี่น้ำจะมาถ่ายให้ดูใหม่ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ